Mm. Oh, yeah.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ รายการ The Rain Facelift ค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ รีวิวใหม่ๆ ครั้งนี้ค่ะ เจ๋งมาก นี่ค่ะ คนที่นั่งอยู่ข้างๆเราพี่อะไรคะ
ชื่ออิ๋วค่ะ
พี่อิ๋วลงพูดดังนิดนึงนะคะ พี่อิ๋วค่ะ โอเค พี่อิ๋วเนี่ยเป็นไงบ้างคะมาทำหน้าที่ร้าน The Rain กี่ครั้งแล้วคะ
มาครั้งนี้ครั้งที่5นะคะ ก็รู้สึกว่าก็ happy ดีนะคะ เพราะรู้สึกว่าหน้าก่อนหน้านี้ก็ไม่ happy เลยอ่ะ แล้วก็พอมาเจอพี่ฝนกับน้องเกลก็ได้ช่วยเหมือนเนรมิตหน้าใหม่นะคะ
เนรมิตหน้าใหม่เลย
เนรมิตหน้าใหม่ใช่
ก็คือว่าตอนแรกเนี่ยพี่เขามีปัญหาเรื่องสิวค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยดูใกล้ๆได้เลยเป็นไงบ้างคะพี่อธิบายให้เขาฟังหน่อยสิ
ก็หลังจากที่ลองใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ลองนวดหน้ากับทางร้านนะคะ ก็ให้ความรู้สึกที่ดีขึ้นสภาพผิวก็ฟื้นฟูไปในทางที่ดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็ มันครอบคลุมไปถึงสุขภาพตาด้วย เพราะปกติเริ่มแรกเลยที่สนใจเนี่ยก็คือน้องนำเสนอในเรื่องของการรักษาดวงตา ตัวเองมีปัญหา
ด้วยใช่
เกี่ยวกับต้อลมอยู่แล้ว ทีนี้ก็คือได้ ยิงนกนัดเดียวได้3ตัวเลยก็คือ1ตาสวย2หน้าเรียว3หน้าไม่สิวแล้วค่ะ
นี่ no script นะคะ การันตีได้เลยก็คือพี่เขาอย่างที่บอกทำครั้งเดียวเนี่ยได้หลายอย่างนะคะ ก็คือนี่ค่ะนอกเหนือจากนั้นโอ้รวนตื่นเต้นค่ะอยู่กับคนสวย นี่ค่ะ พี่เขาก็ทานอเมริโน่ด้วยกล่องหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทานไป 1กล่องนะคะ
เป็นยังไง
แล้วก็ด้วยความที่ว่าอยากสวยไวค่ะก็เลยเน้นปริมาณด้วย คือคุณภาพดีอยู่แล้ว ก็คือเน้นปริมาณด้วยคือเช้า2เย็น2เพื่อที่ว่า เร่งความสวย เร่ง speed ความสวย ก็รู้สึกว่าไอ้ปัญหา รูขุมขนกว้าง หน้าไม่กระชับเนี่ยก็รู้สึกว่าดีขึ้นรูขุมขนแคบลง แล้วก็หน้าสว่างกระจ่างใสขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็คือทั้งสองอย่างเลยมาทำหน้าเนี่ย ก็คือช่วยจากภายนอกส่วนอเมริโน่นี่คือช่วยจากภายใน ปีใหม่นี้ของขวัญก็คือความสวยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะผู้หญิงใหญ่สวย
อย่าหยุดสวยค่ะผู้หญิงอย่าหยุดสวยไหนขอลองฝากหน่อยสิคะคนแบบว่าแนะนำหน่อยซิเผื่อถ้าใครที่มีปัญหาเหมือนพี่อะไรอย่างนี้หวังยังไง
ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะผู้หญิงเรา ความสวยเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่ามันจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเราทีเนี้ย ถ้าสวยด้วยแล้วสุขภาพดีด้วยขอแนะนำแอมมาริโนค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่อิ๋วขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
Mm. Oh, yeah.